วันนี้ว่างๆ ก็จะมารื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ พอดีทำกุญแจหายก็เลยต่อตรงนะครับ วันนี้พอดีให้ช่างทำกุญแจให้เรียบร้อย ก็จะมาถอดสายตรงออกนะครับ เสียบปลั๊กเข้าเหมือนเดิม เพราะว่าเราทำกุญแจมาเรียบร้อย เสียตังค์ไปตั้ง 400 บาทนะครับ สงสัยต้องได้หัดทำกุญแจเองแล้วล่ะ เสียบเข้าที่เดิมนะครับ จึ๊บ จึ๊บ เสียบเข้าที่เดิมก็ใช้ได้แล้ว ไหนๆ เราก็รื้อรถแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนไดสตาร์ทเลยนะครับ เปลี่ยนไดสตาร์ทแล้วก็ทำไฟเลี้ยวข้างหน้านะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำแจ็คมันนะครับ แจ็คที่เสียบเข้ากับสายที่มากับรถนะครับ เราก็ซื้อไฟเลี้ยวมาต่างหากนะครับ แต่ไม่มีแจ็คนะครับ เราก็มาทำแจ็คใหม่ ให้มันเสียบเข้าใส่กันได้นะครับ นี่ เสียบเข้าใส่กันแล้วเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็มาทดลองดูนะครับ นี่ โอ้โห แน่นอนเลยครับ สุดยอดเลยครับ เป็นช่างได้นะครับผม นี่ ดูข้างนี้สิ นี่ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาทำไดสตาร์ทนะครับ นี่ ไม่ติดนะครับ ตอนแรกไม่ติดนะครับ จากนั้นเราก็มาถอดโช้คก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ล้อมันลงข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะรื้อกรองอากาศออกมาก่อน ถอดข้างล่างออกให้หมดนะครับ น็อตมีสี่ห้าตัวนะครับ เราก็ต้องถอดออกให้หมด อุ้ย ตัวอะไรผ่านไปวะน่ะ นี่ ขันแบบชำนิชำนาญมากเลยนะครับ สุดยอดครับ โอ้โห น็อตมีไม่กี่ตัวนะครับ จากนั้นเราก็ถอดกรองออกมาก่อน นี่กรองอากาศนะครับ แล้วก็ถอดที่ครอบฝั่งขวาออกมาด้วย นี่ยกออกมาเลย จะเห็นไดสตาร์ทอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ไดสตาร์ทอยู่เนี่ย นี่ครับผม ไดสตาร์ทตัวนี้พังแล้วนะครับผม น่าจะถ่านหมดครับ แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่เลยครับ นี่เราสั่งมาใหม่นะครับ ตัวใหม่เลย ไดสตาร์ทแกะกล่อง ใหม่เอี่ยมแกะกล่อง นี่ เราก็สั่งมาจากร้านลาซาด้านะครับ นี่ จากนั้นเราก็จะมาถอดตัวเก่าออกก่อนนะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ถอดออก มีน็อตสองตัวนะครับ นี่ โอ้โห แบบชำนิชำนาญมากเลยนะครับ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็จะลองทำดูนะครับผม นี่ จากนั้นเราก็มาถอดสายไฟออก แล้วก็เอาไดสตาร์ทตัวใหม่มาเสียบใส่สายไฟก่อนนะครับ ขันน็อตให้แน่น แล้วก็เสียบเข้าที่เดิมนะครับ เสียบเข้าที่เดิมกรึบ นี่ จากนั้นเราก็ขันน็อตสองตัวครับ ต้องขันให้แน่นๆ เลยนะครับผม ขันน็อตให้แน่นๆ จากนั้นเราก็มาทดลองกันเลย เรียบร้อยครับผม ทั้งไดสตาร์ท ทั้งไฟเลี้ยวข้างหน้านะครับ ซ้ายขวา สุดยอดมาก ติดทุกอันนะครับ ไดสตาร์ท ไฟเลี้ยว ซ้ายขวา จากนั้นเราก็ทดลองกันหน่อย โอ้โห ไม่ต้องไปหาช่างทำนะครับ ถ้าช่างนี่ก็คงเสียตังค์เป็นพันนะครับ ทั้งไฟเลี้ยว ไดสตาร์ท ไดสตาร์ทถ้าไปหาช่างก็ประมาณ 700 นะครับ เพราะว่าเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ